สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับความสามารถของตัว SolidCAM สองพันยี่สิบสี่ นะครับในคำสั่ง Pro สาม ดี เอส เอส อาร์ เอส เอส เอ็ม นะครับที่เป็นคำสั่งใหม่นั่นเองนะครับ ความสามารถแรกนะครับก็คือตัว Dynamic Holder Collision Checking นะครับอันนี้ตัวโปรแกรมนะครับจะทำการเช็คนะครับการชนแบบ Dynamic แล้วก็ปรับการยกหลบให้แบบเหมาะสมนะครับก็เหมือนฝั่งซ้ายนะครับเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นรูปแบบใหม่ที่เป็นโปรนะครับก็จะ สังเกตว่าเห็นว่าพวกลิงก์ในการยกจะลดลงนะครับ ความสามารถต่อมานะครับก็คือนะครับตัว Pro สาม ดี ตัวนี้นะครับในการเก็บผิวเนี่ยสามารถนะครับ กัดงานในตำแหน่งที่ tool ก่อนหน้านี้กัดลงไปไม่ถึงนะครับโดยใช้วิธีการอัปเดตสต็อกนะครับวิธีการก็คืออย่างเช่น tool ตัวแรกเราใช้ tool สั้นในการเก็บผิวนะครับเพื่อบางจุดบางตำแหน่งที่เราต้องเน้นผิวให้สวยนะครับ แล้วก็เพื่อลด vibration นะครับของ tool จำเป็นต้องจับสั้นนะครับ ส่วนต่อมาเราอยากจะเก็บนะครับในตำแหน่งด้านล่างนะครับหรือด้านลึกๆนะครับเราก็ใช้วิธีการ copy operation แล้วก็เปลี่ยน tool ใหม่ให้ยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการหาตำแหน่งเก็บผิวให้เราเองนะครับจาก tool ก่อนหน้านี้นะครับโดยใช้วิธีการอัปเดตสต็อกนะครับ อ่านี่เรามาดูในส่วนของตัวหน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับอย่างเช่นงานตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการกัดหยาบด้วยคำสั่งที่เป็น Pro สาม ดี เอส เอส อาร์ นะครับ อพอผมอัปเดตสต็อกนะครับให้ดู ก็จะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้กัดหยาบนะครับแล้วก็ press นะครับ ทีนี้ผมก็จะเก็บผิวโดยใช้คำสั่งที่เป็น Pro สาม ดี เอส เอส เอ็ม นะครับเป็น Content Z นะครับเก็บผิวที่เป็นผนังสูงๆนะครับ ในเงื่อนไขของ Operation นะครับผมใส่อะไรบ้างที่ Geometry เลยนะครับ ผมตั้งสต็อกให้เป็น Auto Update Stock นะครับ Tool ผมเลือกใช้เป็น Tool ball หกนะครับอันนี้ผมจับ tool สั้นก่อนนะครับยี่สิบมิลแล้วก็ Step Down ผมใส่หนึ่งมิลนะครับ ลาย toolpath ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตำแหน่งไหน tool ลงไปไม่ได้นะครับ โปรแกรมก็จะไม่สร้างลาย toolpath ให้นะครับ ต่อมาของเราก็มีหน้าที่แค่ทำการ Save and Copy ตัว Operation นะครับ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยน tool ใหม่นะครับอันนี้ก็ ไปเลือก tool นะครับที่มีนะครับ ขนาดเท่ากันต่างแค่ว่าการจับนะครับ ห่างจาก holder อันนี้จะจับยาวกว่านะครับที่เหลือก็กดถูกไปได้เลยนะครับ ต่อมาที่ part อันนี้ผมใส่ให้เท่ากันนะครับ step down ที่เหลือเรา save calculate ได้เลยครับ เดี๋ยวรอให้ตัวโปรแกรมนะครับทำการคำนวณอัปเดตสต็อกและก็หาตำแหน่งเก็บผิวที่เหลือให้นะครับ ก็จะได้ลาย toolpath เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นความสามารถแรกนะครับของตัว ทรี ดี Pro นะครับ เอส เอส อาร์ และก็ เอส เอส เอ็ม นะครับในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ